จ้า สวัสดีจ้าทุกคน
พี่เอิร์ธเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะ
สดเลยเนาะ เสาร์อาทิตย์สดมาเลยเนาะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ มา วันนี้เรามากับ Charlotte Tilbury นะจ๊ะ ทำไปให้แล้วบางตัว ขออนุญาต วันนี้เขามีเซตแบบ Holiday มานะคะ แล้วเราก็จะเป็นเซต Holiday ด้วยบวกกับ
เอารถมาหรือเปล่า
ที่เราเคยนับไปได้ด้วยนะจ๊ะ
เออติด
มีที่จอดเหรอ
เริ่มจาก primer ก่อน
นี่ต่อต่อกับแซมเลยตามกันมา
นะจ๊ะ
ป้าบอกแล้วว่ารถเยอะ
เอ๊ะ
แปะอะ
อุ้ยน้ำเพชรมาด้วยเหรอวันเนี้ย
Invisible ยู วี Flawless Poreless Primer นะจ๊ะ
มาสิ มาดังยังไงเล่าสิ
ไม่เพื่อนผู้ชายฉันไม่เคยแต่งหน้าผู้ชายต้องแต่งยังไงแต่งผู้ชายอ่ะ
ซาร่าไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหนอะ
ชีไปงานอะไรสักอย่างสปา
ถ้าแต่งผู้ชายก็ได้อยู่ไม่เยอะมาก
หรอ
หรอ
เอาเดียว
เจ๊ขอนี่นะ
เออเออเออได้ได้ เยอะแน่
โอ้ ยังเลยมีแต่ขนมอะไรไม่รู้น้ำตาลเยอะมาก
ตามด้วย Airbrush Flawless Foundation นะคะ
เออขนมอะไรไม่รู้จักสักอย่าง
เขาส่งมาให้อะไม่ได้ไปซื้อเองอ่ะ
เอาเขาส่งมา
ปกปิดดีมาก
แล้วมีแล้วมี
ใช่
เธอ
จริงไม่มีแล้วหรอ
นะคะ
ดองนั่งปั่นอุ้ย
glow glow ด้วยมีต้องการแบบผิว glow นะจ๊ะวันนี้ใช้สีเบอร์หกนะคะ
ดีไม่ต้องมีอีก
เป็น neutral
พิมพ์อะไรมั่ง
ไม่ต้องพิงก็ได้มั้งว่าไง ไม่ใช้ได้น่ารักค่ะปัญญาอ่อน
อะไรอ่ะ
อุ้ยแรงมาก
ใช้แค่สีใสๆพอ
อันนี้คือ แปะเทนเหรอ
แต่สิว
แปะสิว
อ๋อแปะสี
โหเทมต้องแปะอีกเหรอตาก็บอก
เห็นออกมา
ก็ยังงงว่าแปะเทนเหรอ
จะไปแปะตรงไหนหรอ
เจ๊แปะตรงไหนอ่ะตาหนูโบพอดี พี่รู้ว่าไปฉีดปากมานี่
ฮะ
พี่รู้ว่าไปฉีดปากมาเมื่อวาน
หรอ
หรอ
เออถ่ายรูปให้ดูอยู่เจ็บ
เป็นอัปเดตกูเลย
เจ็บมากอีสานจะโอ้ยอะ อ่ะลองไหมลองไหม
ลองนิดนึงก็ได้ค่ะเอานิดเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ แค่เป็นชิ้น
ต่อมานะจ๊ะกับ Airbrush Flawless Finish Powder นะจ๊ะ
ๆคือยังใช่
วันนี้เป็นสี medium นะ
เราควรรอปะนะ
รออะไรอ่ะ
ชอบช่วยชาติอะไรนะ อ่ะ
อ๋อ
ชอบดีมีคืนอ่ะ หนูไม่เข้าใจอ่ะ
อ๋อ กูกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดคอร์สทีเดียวได้ไหมขอภาษีหนึ่งศูนย์หนึ่งให้เลิกกูเปิดคอร์ส
อร่อยไหม
จืดไปนิดนึง
ฮะ
เหมือนน่ะเขาใส่น้ำเยอะไปหน่อย
ทูฮอตอยู่นะสไปซี่เนี่ย
แต่ว่าถ้าแบบข้นกว่านี้ก็จะเลิศไง
แบบมากินฝั่งนี้สิน้ำมันอาจจะเอียงมาฝั่งนี้
ขนาดเด็ก
ตัวเด่นเขานะคะ ประจำ
ยัง
Holiday นี้นะคะ ก็คืออันนี้นะจ๊ะ
ยังไม่มีพี่
ตอนอยู่นานแต่งหน้า
Hollywood Instant Look in a Palette นะจ๊ะ
บ่อยไหมครับพี่
ทุกวันอ่ะ
หรองานเลิศนะ
อืมทุกวันพี่เพชรอืมทุกวันมีลูกค้า
มาหมดนะจ๊ะ ทั้งไฮไลท์นะคะ contour blush แล้วก็อายแชโดว์ด้วย
ลูกค้าเคาน์เตอร์มันจะลำไยไม่เหมือนลูกค้าที่นี่ลูกค้าเคาน์เตอร์มันจะชอบมีความแบบว่า
นะจ๊ะรวมอยู่ในหนึ่ง palette
ให้เราแต่งหน้าให้ service แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มาเริ่ม
น้อยอยู่
เรามีเวลาแต่งหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เป็นไงยังรับโทรศัพท์อยู่ไหมคะวันนี้
รับไม่มีเวลาว่าง
มามีไหมคะมามีไหมคะ
อุ้ยแต่มาเข้าสี่สาขาจริงๆเมื่อวาน
เข้าเหรอ
เมื่อวานเข้าเมกะ
ครบยังอ่ะ
ปิดช้า
อืม
เพราะว่าเราออกไปกว่าเราจะปิด
คนมันเยอะเนาะ
เออกว่าเราจะปิดเงินอะไรเสร็จใช่ปะ
อืมคนมันเยอะด้วยนะ
ไปก็
แล้วเขากลับก็ออกทางนั้นแหละที่ยังไม่ปิดอ่ะ
ช้าอยู่
หัวกันตายเนี่ยเหรอ
อืม
ลาวา
ระวาเลยเหรอ แต่งแบบเนียน
โอเค
โอ้ยเผ็ดอ่ะ
หรือเราแต่งหน้าโทนสาหร่ายทะเลได้ไหมออกเขียวๆหน่อย
ได้ค่ะได้หมดเลย
สองสามสี่
มันเลื่อมเลื่อมเมือกเมือกได้
เมือกเลยเหรอ โหยาก
เออ
เรามาเตรียมไว้ก่อน
มีสีอื่นปะ
อืม
มีสีอะไรบ้าง
เอารุ่นอะไรอ่ะ
สิบหก Pro Max
ก็เดี๋ยวต้องดูอ่ะ
แพงปะ
สองพันแปด
อืมมึงซื้อแล้วกูไม่ซื้อแล้ว
ไม่มันคือราคาที่เท่าต่างประเทศนะ
ราคาเคสเหรออันนี้คือราคาเคสใช่ปะ
เคส
อืมโอเค กลับไปนี่ด้วยนะหลายอย่างเลยพวกดิสนีย์อะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเขาก็ซื้อเพราะเคยที่พายนี่แหละตอนที่เปลี่ยนสิบสอง Pro Max อะให้เขาไปฟรีตอนขายเสียดายมากต้องห้าพันเลยสองอัน
อืม อืม
ตรงนี้ขายดีกว่ามันขายได้
อืม
แต่ตอนนั้นเราอยากให้โทรศัพท์เราขายออกไง
ก็มีแถม
เราไม่ฉันไม่ได้ไปเทรดไง
นี่มาถึงมาสคาร่ากันบ้างนะจ๊ะกับ Exactor Eye Volume Mascara นะ ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ
อืมหอมแบบปะ
ใครอ่ะ
ดาวิ
แปรงดีมากเธอ volume เลิศมาก
ไม่เผ็ดอะ จะมี วี ไอ ที ซี จองสองอันนะครับ
ปากนะจ๊ะ
จองนี่คือจองยังไงครับ
อืม
เดี๋ยวรอตัดหน้าร้านเนี่ย
เปลี่ยนอีกแล้ว
เพราะเปลี่ยนอีกแล้ว
เป็น
เปลี่ยนอีกแล้ว
มาตัดหน้าร้าน
lip liner นะคะ สี Pillow Talk
เปลี่ยนอีกแล้ว
แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ดึงแยกไปได้เลยบอกว่าเป็น benefit แต่บอยคืนแล้วงานหนูอะ
หนูใช้ของคือ
เคยให้ใครวอยให้
พี่โอมี
วอยได้ใช่ไหม
อืม ต้องได้อยู่นะ แต่พี่เตย ก็ต้องได้อยู่แล้ว
แล้วก็
อืมก็ต้องได้
ตามมาด้วยลิปนะคะ
ทำไปแล้ว
สี Pillow Talk Medium นะคะ เรียบร้อย finish look แล้วจ้า อันนี้ก็คือเซตต่างๆนะคะของ Charlotte Tilbury นะจ๊ะ แล้วทุกเซตตัวนี้ขายดีมากที่เป็นสเปรย์ เลิศดีงาม ค่ะอันนี้ตัวเด่นของเขาเลยนะคะ ที่แนะนำไปก็คือ Hollywood Instant Look in the Parade นะคะ เซตนางเยอะมากชอบ อลังการสวย สนใจมาดูได้นะคะที่ Sephora นะจ๊ะ วันนี้ไปละไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย